วันนี้จะพาทุกคนมาชมกับรถตู้หรูสุด วี ไอ พี กับนี่เลยค่ะ กับ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ G รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ บอกก่อนว่าเจ้า Ventury คันนี้ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนอย่างแน่นอนค่ะ ชมด้านนอกนะคะ จะได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียม สภาพยังสวยยังดูใหม่พร้อมใช้งานนะคะ เพราะว่าเป็นรถคัสภาพเกรด A ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เรามีการระบุในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรและที่สำคัญเรามีบริษัทจากทาง Good Inspection ค่ะ มาตรวจสอบเพิ่มความมั่นใจให้อีกหนึ่งต่อค่ะสำหรับนะคะกระจกมองข้างก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะล้อที่ได้ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วยางก็คือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ นี่แค่ชมด้านหน้าเดี๋ยวเราไปชมกับความหรูหราด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตนั่งเป็นแบบว่าแขก วี ไอ พี โซนด้านหลังนะคะ เพราะว่านั่งสบายจริงทุกคนคะ แต่ให้คุณไล่ดูก่อนเลยตั้งแต่โซนด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะ แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มเติมมาก็คือตัวหน้าจอ Android แบบใหญ่มาก เห็นยันโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังเลยค่ะนะคะ เอาไว้แบบดูหนังฟังเพลงดูแผนที่ต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางสามารถเป็นที่เก็บของอเนกประสงค์ได้หลากหลายเลย เก็บของเก็บเอกสารต่างๆได้นะคะ มีที่วางแก้วมาให้ด้วยค่ะ และโซนด้านหลังนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเดิมๆจากโรงงานไม่ใช่แบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือเบาะนั่งแบบ วี ไอ พี สุดๆ จะเป็นรูปแบบนะคะเจ็ดที่นั่งก็คือรวมทั้งหมดจะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นห้าที่นั่ง นั่งสบายแบบไม่อึดอัดไม่เบียดเสียดมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ได้เบาะหนังทรงใหญ่และเบาะคือวัสดุอย่างดีเลยค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่รองศีรษะแบบนี้สามารถปรับเลื่อนระดับได้ด้วยนะอ่ะเผื่อบางคนแบบเป็นเด็กๆอ่ะลงมาหน่อยอะไรแบบนี้ หรือว่าหัวสูงหน่อยอ่ะเลื่อนขึ้นไปอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้สบายมากนะคะ แล้วก็เดิมๆจากโรงงานไม่มีนี่ค่ะ ตัวทีวีจอกลางตัว สามจุดศูนย์ จี จะไม่มีทีวีจอกลาง อันนี้ก็ติดมาเพิ่มให้นะคะ คุณก็จะได้ไปแบบนี้เลยค่ะ ตัวแอร์เดิมๆอยู่นะตัวนี้นะคะ แอร์โซนด้านหลังปรับระดับความแรงของลมแยกส่วนได้ แล้วก็ เคาน์เตอร์เดิมๆก็ไม่มีนะ อันนี้คุณก็จะได้ไปแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เอาไว้วางคงวางของวางแก้วน้ำต่างๆ ได้เลย ยังไม่หมดมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี เอาไว้เสียบชาร์จสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังได้ม่านรอบคันแบบนี้นะคะ ด้วยความเป็นรถตู้ วี ไอ พี ค่ะ ตัว Ventury นะคะ สเต็ปของเขาเลยก็จะได้ประตูสไลด์สไลด์นะคะซ้ายขวาสองฝั่งแบบนี้ขึ้นลงสะดวกสบาย จะขึ้นฝั่งนู้นลงฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ลงฝั่งนู้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับโซนด้านหลังก็นั่งสบายพื้นที่กว้างเลยทีเดียวนะคะ แต่กรณีที่ว่าถ้าไม่มีคนนั่งแถวหลังสุด คุณสามารถที่จะเลื่อนเบาะเดินหน้าถอยหลังนะคะเพื่อเอาไว้เป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระได้เช่นเดียวกัน โอ้โหหรูหราพรีเมียมจัดเต็มมากๆค่ะ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนกำลังรอลุ้นกับราคา เดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยค่ะ และสำหรับเจ้าคันนี้นะคะบอกก่อนว่าโอ้โห ถ้าคุณได้ยินราคาแล้วคุณจะตกใจเพราะเก๋ก็ตกใจเหมือนกันค่ะทุกคนคะเปิดตัวมาจากราคาป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนกว่าเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าคันนี้ได้เบาะสวยๆ เป็นเบาะ วี ไอ พี ได้หน้าจอ Android แบบนี้เลยได้ตัวเคาน์เตอร์พร้อมใช้งานนะคะจะไว้ใช้งานในครอบครัวก็ได้ หรือว่าไว้รับส่งนะคะนักท่องเที่ยวหรือว่า วี ไอ พี ต่างๆก็ได้ค่ะ คันนี้ใครสนใจโตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โอ้โห หายไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะเลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนเลย และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ครอบคลุมถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนานสูงสุดถึง สี่ ปีเลยค่ะ ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะจ๊ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด แต่แนะนำค่ะ เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา เปิดให้บริการทุกวันค่ะ อยากให้คุณมาชมตัวรถจริงมาลองสัมผัสกับตัวรถจริง ไม่มั่นใจพาช่างมาดูได้ หรือว่าพารถไปที่ศูนย์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าดูรถไม่เป็นก็มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำและก็คอยบริการค่ะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนใช้งานได้หลากหลายทั้งใช้ในครอบครัวหรือว่าใช้ในการที่ว่าประกอบอาชีพต่างๆก็ได้ และยิ่งเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันหยุดยาว เทศกาลสงกรานต์นะคะ ใครหารถเอาไปใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละเจอกันได้ใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ